ปลาลากขึ้นแล้วปลาลากแล้ว เรียบร้อย ลืมกดอัดเมื่อกี้ สวัสดีครับผมพบกับผม BANK TXS กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ ฝนเพิ่งหยุดตกไปนะวันนี้ก็คือตกตั้งแต่เมื่อคืนเลยตั้งแต่5 ทุ่มมั้งแล้วก็ลากยาวมายันเกือบเที่ยงนะฮะ เพิ่งหยุด เราก็อยู่กันหมายเดิมนะที่เราได้ปลาช่อนนะฮะบอกไว้เลยว่าหมายนี้มีการเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคือ ทุกครั้งที่น้ำขึ้นน้ำลงก็จะเปลี่ยนสภาพหมายไปเรื่อยนะฮะแต่เป้าหมายหลักของเราในวันนี้คือการล่าปลาหมอนั่นเอง แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันจะมีไหมซึ่งเรามี3หมายหลักๆนะฮะที่ สำหรับล่าปลาหมอโดยเฉพาะนะฮะให้เรียงจากหมายนี้ก่อนเลยเดี๋ยว เรามาลองลงดูกันชุดที่ใช้ก็จะเป็นคันจีนนะครับตัวนี้ผมอ่านชื่อไม่ออกผมจำชื่อไม่ได้ด้วยซ้ำ ชิสีนะชิสีทูนะแล้วก็เป็นคัน UL นะครับ แล้วก็รอกเป็นของ X Shark นะครับตัวนี้เบอร์1,000ใช้สาย PE เป็น 0.6 นะสายหน้าเป็น 12 ปอนด์มั้ง เป็น N 12 ปอนด์แต่เป็นเบอร์ 10 นะฮะเบอร์ 10 เล็กนะ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะเพราะว่าเป็นเบอร์ 10 ที่ ปลากินติดดีมาก เป็นโค้งๆอย่างนี้นะเดี๋ยวไส้เดือนเหมือนเดิมครับมาดูไม้แรกจะหมานไม่หมานมาจะเซตเบรกให้เรียบร้อยนะแล้วก็ หย่อนลงไปเลยไม่รู้มีตัวไหมนะ ถ้ามีคือมันน่าจะลากนะแต่ วันนี้น้ำขึ้นช้าครับประมาณน้ำประมาณ1.7 เมตรนะเฮ้ยทำไมมัน แกว่งไปแกว่งมา น้ำประมาณ1.7 เมตรมีสวะด้วยอ่ะผมว่าผมติดแน่เลย ถ้าหมายนี้เงียบก็ ย้ายฮะ ปลาดุกอยู่เต็มเลยนะผมบอกเลย ลงไปแล้วก็แหวกผักตบหน่อยนึง หย่อนปลาดุก หวานเจี๊ยบอ่ะ ลองดูข้างหน้าดิ อาจจะมีก็เป็นได้ เฮ้ย ปลาลากหรือว่าน้ำไหลวะ เฮ้ย มองไม่ออกฮะ คือน้ำมันก็แรงนะในระดับหนึ่งที่น้ำมันไหลออกนะ โอ้ยแมงวันเอ้ยแมงวันวะ มดแดงเต็มขอบเลยแต่ยังไม่เห็นปลาหมอขึ้นทีนะฮะตอนนี้ คือยังเงียบอยู่นะ อุ้ย ผมเจอ สิ่งที่น่ากลัว เอ้า ลูกปลานิล เอ้ามาได้ยังไงอ่ะ แสดงว่าต้องมีบอสฮะแต่ว่าน้ำตื้นตื้นตื้น โดนลูกปลานิลเฉยเลย นี่แต้มแรกไม่นับนะปล่อยไป <laughs> มันจิ๋วเกิน เฮีย เอ้ยขอโทษ What the fuck โอ้ my god นี่คือผมเป็นคนกลัวงูมากนะคือ เห็นแล้วจะอ้วกไปดีกว่า ผมว่า อะไรลายๆวะหมอนข้างปะวะไม่ใช่ไอ้บ้างูเหลือม <laughs> ก็แสดงว่าที่ทุ่นผมวิ่งวิ่งเมื่อกี้น่าจะปลานิลนั่นแหละฮะ หรือมันอาจจะมีแม่มันอยู่ก็เป็นได้ แม่มันตอดมันตอดมันตอด เอ้า เมื่อกี้เหมือนติดปลาเลยเกี่ยวไหมเกี่ยวไหม โอเคย้ายมาอีกหมายแล้ว หมายนี้แน่นอนว่าผมว่ามันมีตัว 100% หายากจังฮะวันนี้ การตกปลาหมอของเรานะอาจจะ แห้ว ลองดู ถ้ามีมันลากเลยนะ เพราะมันจะมีตัวให้เรานะ แต่ไม่จำเป็นต้องตีน้ำนะเพราะว่าน้ำมันก็ไหลออกมาจากท่ออยู่แล้ว เอานี่ไงฝูงปลาหมอฮะแต่ตัวเล็กมากเลยอ่ะ ตัวมานิ้วโป้งได้ ที่ผมเจอปลาดุกลอยขึ้นมาหายใจนะ ตรงนั้นอะ ตรงกำแพงฝั่งนู้นนะเดี๋ยวผมจะลองดูนะ โอเค ปั๊บนะตรงนั้นเลย ลองดูสิ น้ำไหลแรง ปลาต่อทุ่นนะปลาลากทุ่นแล้วปลาลากแล้ว ปลาดุกแน่นอนตรงนี้ ปลาดุกแน่นอนนะ เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อย ผมบอกแล้วผมเจอปลาดุก <laughs> ไม่รอดแน่ แกไม่รอดแน่
แกไม่รอดแน่คนอีสาน
gripper อยู่ไหนวะ โอเค คืนด้วย อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ
มึงมีตัวตนหรือเปล่าวะเนี่ย ทำไมมึงเก่งแท้วะ
โอ้ย
เล่นแบบดิจิตอล
โอ้ย โอ้ย
หลอกแบบดิจิตอลดิจิตอล โอ้หลอกดีมาก แจ๋วอยู่แล้ว หลอกแบบดิจิตอลไฮเทคดิจิตอลดิจิตอล
รู้เห็น
ดิจิตอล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 
น้องอยู่นิ่งๆเลย
ดิจิตอลหลอกแบบดิจิตอล
เฮ้ย
ดิจิตอลดิจิตอล
มึงจะไปไหนก็ไปก็ไป
ไปละ
เฮ้ยหลบไปหลบมาอีกนั่น หนึ่งแต้ม โอ้ยสวยสวยสวย โชคดีนะที่มันไม่เกินเบ็ดติดอยู่ตรงมุมปากนิดนึง แต่ว่ามีก็บาดเจ็บอยู่นะ โอเคสวยงามแต้มที่2ต่อ แต่ไม่รู้จะมีไหมนะเพราะผมเห็นตัวเดียวหุ้ย เงียบละไปย้ายหมายต่อไปกันดีกว่าทุกคนโอเคครับผม สุดท้ายเราก็ต้องกลับมา ที่เดิมที่เราคุ้นเคยทุยคุ้นเคยอะไรวะน่ะอย่าบอกนะ ว่าตัวเฮีย ฟองแบบ เยอะมาก สายเอ็นสายชุดหน้าผม10 กว่าปอนด์เอง นะฮะ น่าจะไม่ไหวถ้าโดนแบบ บอสอะไรเงี้ย ลืมกดอัดเมื่อกี้ มันจะกินบ้า มันว่ายอยู่ข้างหน้าผมแล้วผมก็หย่อนข้างหน้าสรุปว่ากินอะไรวะเนี่ย กินเฉย มันมาว่ายอยู่ข้างหน้าผมอะแล้วผมก็ลองหย่อนหย่อนเล่นๆดู สรุปกิน พอบทจะได้ก็ได้ง่ายๆนะ โอ้โหงงเลยกู อะไรวะเนี่ย นี่มันเรื่องบ้าอะไร yes โว้ <laughs> คือผมมาจะเพิ่งไปปลดเบ็ดมาเพราะเบ็ดมันติดผักตบไง แล้วกะว่าจะเปลี่ยนตาเบ็ดเป็นเบอร์จะเปลี่ยน สายเอ็นหน่อยเพราะว่ามันเล็กเกิน สรุปว่ายมาเนี่ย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 ตรงนี้เลย คนมันจะหมานอีกแล้วโอ้ ไม่อยากจะเชื่อ แล้วตัวสวยด้วยนะ ย้อนแสงอ่ะ อันนี้มันไม่ใช่เลอะอะไรนะเลอะดินนะ งงเว้ย ไป <laughs> อยู่รวมกับอีกตัวหนึ่ง เป็นพี่น้องกัน คนมันจะมานี่แล้ว เก็บปลา <laughs> ได้อีกแต้มแบบงงๆนะสำหรับวันนี้ก็พอกันแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรกินละผมจะตีเหยื่อปลอมเล่นละ <laughs> ว่างเกินอ่ะไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมใครที่ดูอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมแล้วก็ช่อง YouTube ผมก็มีนะผมแปะชื่อช่องเอ้ยผมแปะลิงก์ ไว้ที่เอ้ยผมแปะชื่อช่องดิไว้ที่หน้าไบโอของ TikTok นะครับแล้วก็ของนะสินค้าในตะกร้านะฮะผมอุปกรณ์ที่ผมใช้นะครับทั้งกระเป๋าทั้งคันเบ็ดทั้งรอกอะไรอย่างเงี้ยนะ อยู่ในตะกร้าหน้าช่องแล้วใครที่สนใจ ซื้อก็ กดเข้าไปชมกันก่อนได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ คนมันเหมือนจะหมานะ หมานจริง ไปแล้ว